สวัสดีค่ะ นิสสัน NV แคป นะคะ รถยนต์ปี 47 เครื่องยนต์ 1.6 เกียร์ธรรมดานะคะ ใช้น้ำมันเบนซินค่ะ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ เครื่องเกียร์แน่นๆเลยค่ะ กระบะสวยไม่มีผุเลขไมล์แท้ด้วยนะคะ คันนี้ขายเงินสดในราคา 55,000 บาทค่ะทุกท่าน รถกระบะคันเล็กๆกระทัดรัดน่ารักนะคะ นิสสัน NV ค่ะ ขายของตลาดนัดก็ได้นะคะ สบายๆค่ะ มีหลังคามาให้แบบนี้นะคะ ของก็ไม่เปียกค่ะทุกท่าน ขนของก็ได้ใช้งานหลายอย่างนะคะ หลากหลายเลยทีเดียวค่ะ ภายในสวยสะอาดเลยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ เป็นรถเจ้าของเดียวด้วยนะคะ สภาพดีค่ะ ได้ไปใช้งานคุ้มๆนะคะ นิสสัน NV เครื่องยนต์ 1.6 เกียร์ธรรมดา 55,000 บาท ท่านใดสนใจ นิสสัน NV คันนี้นะคะ ท่านไปดูรถกันได้ที่รังสิตคลอง1ค่ะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ไม่ว่าจะโทรไปขอข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการเข้าไปดูรถนะคะ สามารถติดต่อเข้าไปได้โดยตรงเลยค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ